โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้มาจัดในเกมค่าย พี พี นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะนะครับสำหรับเกม Drago มังกรม่วงนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับกับช่วงเวลาที่ผมเลือกนะครับมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่า ไม่พูดเยอะนะ ขอจัดเลยแล้วกัน นะครับช่วงเวลานะครับผมขอยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวผมขอให้มันชัวร์กว่านี้นะครับเดี๋ยวจะบอกช่วงเวลาเป๊ะๆนะครับได้ไม่พลาดนะครับ อ่ะไม่พูดเยอะวันนี้ยังไม่ขอหมุนเองนะครับขอลองซื้อฟิลิปปินส์เม็ดแรกก่อนเลย ถ้าไม่เข้าอ่ะแล้วมีเศษเหลือก็จะกดเองนะครับ แล้วมาดูหน่อยนะครับได้หรือเปล่า ได้หรือล่วง สวยครับ แจ่มว่ะ แน่นอนโอเคคูณไอ้ วาย มาหนึ่งครับคูณอยู่ที่สองครับ โอ้โหตัวปริศนาแม่ง จริงๆผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะ โอ้โหโอ้โหเจ็ดหมุนตัวปริศนาเรียบร้อยครับ วาย สามเพื่อนๆฟรีเจ็ดนะน่าจะเต็มแม็กแล้วล่ะ จริงๆด้วย หมดแล้วเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันการหมุนดีกว่านะครับจะดีหรือเปล่า จัดไปนะครับตัวสุ่มนะครับห้าสิบลูกนะครับ โอเคมาดูกันยังไงยังไง อือหือโคตรเบาเลยเจ็ดร้อยยี่ ให้มาได้ โอ้โหโคตรกาก เหลือสี่หมุนสุดท้ายเพื่อนๆไม่ค่อยหนักครับแต่ดีกว่าไม่มาครับบิ๊กวินไป บางๆครับวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ถึง เค ป่ะวะ โอ้โหจริงๆด้วยเพื่อนๆ เก้าพันสี่ร้อย ไม่ถึงเอ้ยไม่ถึง สิบ เคครับ มาหน่อยวะ บางๆวะ หมื่นสี่พัน เพื่อนๆอีก สี่พัน ขอแล้ววะ ได้ซื้อได้เม็ดต่อไปครับ นั่นไงบวกมา สามพัน ไม่เปี้ยงปั้งครับไม่เปี้ยงปั้ง บวกมา เจ็ดพัน ครับ บวกมา แปดพันแปดร้อย โอ้โห บวก แปดพันแปดร้อย นะครับ เนี่ยถ้าคนแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าไม่ซีเรียสนะผมถือว่าหยุดได้หยุดเลยนะครับเอาเข้ามา สามหมื่น บวก แปดพันแปดร้อยแปดสิบ เลิกก็ได้นะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับแต่ผมขออีกสักไม้หนึ่งละกัน นะครับ ลองดูไม่เสียหายครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเอาให้ชัวร์มองให้ใช่มองให้ฉายนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับขอให้เล่นอยู่ในลิขสิทธิ์แท้นะครับเพื่อนๆแตกมากแตกน้อยนะครับขอให้แตกแล้วกัน นะครับอย่าไปว่าเฮ้ยเฮียนิดเดียวเองว่ะขออภัยในคำหยาบนะบางทีมันติดปากนะครับ อือหือไล่ได้ไล่เลยวะ ได้ไล่เหมือนเมื่อกี้เลยครับเพื่อนๆแต่เมื่อกี้นะครับตัวสุ่มนะครับห้าสิบลูกนะนี่ขึ้นมายี่สิบนะครับสีม่วงๆอ่ะ โอเคมาเจ็ดหมุน วาย สามคูณสองครับ กับไข่ยี่สิบใบครับอ่า เม็ดนี้แหละขอแจ้งเกิดหน่อยวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคถือว่าได้อยู่ สิบห้า เค ป่ะได้ป่ะ โอ้โหเกือบถึง อักษรนี่ตัวเบาเบาจัดเลย สี่หมุนสุดท้ายครับ เบามากแย่แล้ว โอเคมังกรม่วงติดครับเพื่อนๆ เท่าไหร่ เจ็ดพันห้า อีเวน ขออีกนิดก็ไม่ได้นะ โอ้โหอีก สี่พัน ได้ไปต่อ ติดสิบ โอ้โหจริงๆด้วยเพื่อนๆโคตรบางครับ โอ้โห ล่วง ไม่คุ้มอ่ะเพื่อนๆโดนเลย ขึ้นมาบวกอยู่ที่ หกพัน เห็นปะถ้าเมื่อกี้เราเลิกเราได้ละ แปดพันแปดร้อย นะครับ แต่ผมขอไปต่อเม็ดที่สามนะเนี่ย โอ้โหหกหมุน คูณไม่มาโอ้โหคูณสามไอ้เบน เอาแล้ว โอเคไปต่อครับ จัดไปครับไข่สามสิบหมุนนะเพื่อนๆกับ วาย ที่สามครับ โอ้โห สี่พันห้า โคตรนิ่มผมบอกแค่นี้แหละ แปดพันสอง โอ้โหจบครับ อย่างนี้จบครับ โอเค มาติดตัวนี้แทนให้เบนโคตรเกลือเลยรู้สึกวันนี้นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้โหคูณยี่สิบ แม่งเลยแทนที่จะไหลขึ้นอีก แปดพันสี่ว่ะ เอาแล้วไง โอเคเพื่อนๆจบ ได้เลิกแน่เอาวะ รอบนี้แหละเพื่อนๆกดเข้าเองครับ โอ้โหคูณสาม วายอะวาย วายกับฟรีไปไหน โอ้โหวายสองมาว่ะ ฟรีหนึ่งเองเหรอไอ้เบน ไปต่อดิ ใช้เวลาพอสมควรครับสำหรับวันนี้นะครับ ตึงมือครับตึงมือ หก หกแล้ว โอ้โหเจ็ดเอาวะวายก็สามครับเพื่อนๆจบดิ อย่างนี้จบเลย ตัวเต็งมาแล้วครับเพื่อนๆเอาไปเจ็ดหมุนวายสามคูณสามนะครับตัวปริศนาอีกห้าสิบลูกครับ โอเคมาอยู่ที่หมื่นหนึ่งครับเพื่อนๆได้เลิก ผมบอกเลยได้เลิก ได้เลิกอยู่ได้เลิกอยู่มาอีกหมื่นเก้าแล้ว ตัวเล็กน้อยๆผมเอาหมดครับเพื่อนๆช่วงเวลานี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มามีให้เห็นแน่นอนนะครับ จบครับเพื่อนๆไม่ต้องพูดเยอะ ได้อยู่ได้อยู่วันนี้ ได้อยู่วันนี้มา โอเค จบ จบสวย ใช้เวลาพอสมควรนะเพื่อนๆ โอ้โห เกือบสิบนาทีเม็ดสุดท้ายครับ โอเคครับเพื่อนๆจบ เจ็ดหมื่นแปด บวก เจ็ดหมื่นแปด นะ สุทธิขึ้นมาได้แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะเพื่อนๆเอาเข้ามานะครับอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ซื้อฟิลิปปินส์รู้สึกเกลือผมเลยเพิ่ม bet มาห้าร้อยสี่สิบกดเอาเข้าโบนัสแตกครับเพื่อนๆจบ นะครับไม่พูดเยอะครับเพื่อนๆในระยะเวลาสิบนาทีถือว่าพอดีนะนะครับประมาณนี้นะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรรับชมช้าเร็วก็แตกนะครับในลิขสิทธิ์แท้นะครับขอให้เพื่อนๆเลือกช่วงเวลาที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ชัวร์นี้นะครับเดี๋ยวจะมาบอกช่วงเวลาในการเล่นค่าย พี พี แล้วกันคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แหละนะครับคลิปนี้สวัสดีครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปละไอเวน